หุงข้าว2ชนิดรวมกันดีไหม คำตอบก็คือไม่ดีครับ เพราะว่าเวลาเราหุงข้าว2ชนิดรวมกันนะครับ กลิ่นจะตีกัน รสสัมผัสจะตีกัน และที่สำคัญนะครับ ในความเป็นจริงแล้วข้าวแต่ละชนิดเนี่ยดูดน้ำไม่เท่ากัน หุงเสร็จไม่พร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำครับ บางคนหุงข้าว2ชนิดแบบที่เป็นข้าวกล้องกับข้าวกล้อง อย่างนั้นแนะนำให้แยกกันหุงอย่างสิ้นเชิง และในความเป็นจริง คุณสามารถที่จะแยกทานทีละมื้อทีละมื้อก็ได้ หรือถ้าอยากจะทาน2อย่างในมื้อเดียวกัน สิ่งที่ทำได้ก็เอามาใส่จานพร้อมๆกัน แต่ทานทีละคำไม่ใช่ให้คลุกรวมกัน เพราะว่าเวลาทานแต่ละคำแต่ละชนิดนะครับ ก็จะให้รสสัมผัสและกลิ่นที่แตกต่างกัน มันก็จะทำให้คุณมีสุนทรีในการทาน แต่มีบางท่านถามว่าหุงข้าวกล้องกับข้าวขาวรวมกันได้ไหม ไม่ควรนะครับ และสิ่งที่ควรจะพิจารณาก็คือ คุณเหมาะกับข้าวขาว หรือคุณเหมาะกับข้าวกล้อง ใช้แรงงานเยอะๆในแต่ละวัน คุณควรจะทานข้าวขาวแล้วเสริมด้วยวิตามินเกลือแร่ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้พลังงานไม่มากนักนะครับ เช่นนั่งออฟฟิศคุณควรจะทานข้าวกล้องครับ เพราะว่ามันให้พลังงานต่ำ ดัชนีน้ำตาลมันต่ำกว่า ดังนั้นยังไงก็ตามไม่ควรทานรวมกันนะครับ
ฉันจะใส่ใจ